แคท
อ่ะแม่ลีเข้า
อ่าแคทจังเลย
อ่ะแม่ลี
หาโผที
หนึ่งสอง
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
แกบอกแกบอกให้ไปส่งที่นู่น
ธิดาถ่ายให้ฉันบ้างเก็บไว้
กล้องนี้นะ ได้จ้า
อ่ะถือถือไลน์ให้ด้วย
ฝากไลฟ์ ไปตรงนู้น จุ๋มมาดามจุ๋ม
โอ้ยได้มาไหมเนี่ย ให้ให้ไม่กับแกมุมไม่ได้
ล็อก
แต่เราควรถ่ายข้างหน้าปะ
ให้ยากเลยเจอ
เอาเหรอเอาไปย้ายไปข้างหน้าก็ได้
หนูยังไม่ได้เลยปะหนูจะยัง
ขอโทษค่ะ ถ่ายกับพระก่อน
หนุ่มก็ดีไหม
ไม่ถอด
ถอดแว่นค่ะ
หนึ่งสอง
น่ารักกางเกงเหมือน
เข้าใจเพราะไม่สวยเลย
ให้หนูเข้าไปหน่อยจะมา
อุ้ย ค่ะ
ไปถ่ายหน้าพระก็ได้
เหมือนกันจริงๆแก้ม
อ๋อเดี๋ยวไปถ่ายหน้าพระ
ไม่ไปถ่ายป้าแก้มนู่น
ถ่ายหน้าพระสวยกว่า
หน้าเหมือนจริงๆเลยเหรอ
เลยเหรอ
พี่พีเหมือนกันเหรอเนี่ย
โอ้ย
พี่พีหมดแรงแล้ว
ง่วง
หมดแรงแล้วเลย
ไลฟ์อยู่นู้น
ไปถ่ายที่นู่น
นะโอเคลูก
นี่ค่ะ
ไหนอะ นั่นบอกแกมุมนี่แกผมว่ากับใบไม้กูกลัว
นี่ทำไม ไป
ไปไปถ่ายรูปไป
ได้เดี๋ยว
อ๋อใช่จำได้แต่ว่าเดี๋ยวจะส่งเป็นแฟนไปให้
ถ่ายรูปไหม
ตะขาบอยู่บน
สวยจริง
อุ้ยโทรศัพท์ไม่ติดอ่ะ
เฮ้ยคงคิวเอาโทรศัพท์เครื่องไหนถ่ายของคิวถ่ายมาเลยเหรอ ก็ได้นะ ได้ไหมคิว
แต่ตอนนี้กล้องไม่เข้า โทรศัพท์ใกล้เจ๊งแล้ว หนึ่งสองสาม
ๆเอาใต้แบบ
หนึ่งสอง อ่ะ portrait นะคะ หนึ่งสอง อ่ะ ได้แล้วแหละสวยละ
แม่ลีอ่ะแม่มาก่อนพี่จุ๋มให้พี่จุ๋มถือกล้องไลฟ์ให้ก่อนไหมหรือเฟิร์นได้ไหม
นั่งถ่ายรูปนะ
หนึ่งสองสาม
ขอกล้องแม่หน่อยค่ะขอกล้องแม่
โอเค
สวยกว่านั้น
หนึ่งสอง
มันดูมันตัวตัวเลยเนี่ย
ค่ะ
ไม่รัก
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
คือจริงๆ
จอยอถ่ายยังยังค่ะ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ถ่ายก่อนจอยอเข้าพัก
เนาะเราเป็นเด็กเราถ่ายทีหลัง
เราเป็นเด็กเราจะถ่ายที่หลัง
แหมตัวเล็กเวอร์ทำตัวเล็กตัวน้อยเวอร์จริงๆ
มาดามจุ่มผอมมาก ผอมจริง อ่าใคร
พี่จุ๋มเขาแบบล้ำหน้า
คุณกัมมะไม่เอาพี่เอ็มเข้าก่อนเลย
ทำหอมกับแม่ปะ
คุณเออชุดม่วงมาเลยนะคะเนี่ยพี่จุ่มผอมมาก
ได้
เด่นสุด
เออ
ถ่ายให้ฉันกับแม่หน่อย
อ่า
ทำตัวเล็กแล้วเดี๋ยวคิวทำตัวเล็กกว่าพี่จุ๋มอีก
ของพี่คิวไปอยู่ด้านหลัง
กบรับจอยอเป็นเลขาหน่อย
พี่คิวผมติดหน้าผาก
หนึ่ง
ร้อนมาก
เขารักกันนะคะอ่ะทุกคน save ช็อตนี้หน่อยค่ะเขารักกัน
เออทุกคน หนึ่งสอง
เอ
พี่พี่คิวตัวเล็กไปเลยพี่พีทอยู่หน้า
อ พี่พีทเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
เอ
พี่พีทลืมตาด้วยค่ะ
อ พี่เอ็มพี่เอ็มมาเร็ว อ่าได้ได้เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ได้อ่ะพี่เอ็มเข้าพี่เอ็มเข้า
อุ้ยฉัน soft นีมาก ฉัน soft นีมาก สวัสดีค่ะเอาแม่มัมมี่
อ่า พี่เอ็มไม่อยากให้เห็นนะคะ ขออนุญาต
สุภาเขาจะไปนอนละ
หนึ่
พี่คิวแว่นสวยมากแต่
งสองแจ้งแล้วว่าไม่มาเอง
สู้ พี่บุ๋มอุตส่าห์มาช้าเพื่อรอทุกคนเลยมากันน้อยมาก
เออ
จริงพี่บุ๋ม
พี่บุ๋มนัดสิบแต่ว่าพี่บุ๋มมาเที่ยง
เที่ยงครึ่ง
บอกคิวมาไม่ทัน
เดี๋ยวทุกคนรอดูรอดูไลฟ์ของวัด
อีกคนนึงอ่ะ
แม่เอ็มเขาไม่ถ่าย
ทุกคนรอดูไลฟ์ของวัดได้
เขินตาม
อุ้ย
เลยนะ
พี่หญิงเอาไป
โทรศัพท์ร้อนมาก
คะ
ถ่าย
เหมือนจะระเบิดเลย
แม่ถ่ายไหม
หนูบ้าง
ถ่ายไหม
ถ่ายไหมคะ
แม่ขำกิ้งลิงกับหมาถ่ายไหม
ตายไหมใจตายไหม
แล้วคือฉันเรียกเป็นชื่อ TikTok นะแม่
เป็นชื่อ TikTok
แม่ขำกิ้งลิงกับหมา
ถ้าแม่เขินเอากล้องปิดก่อน
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเบี่ยง
อ่ะถ้าแม่แต่เขาบอกให้พี่บุ๋มแต่ว่าพี่บุ๋มไม่ว่าง เขา ชื่อ
Happy Birthday นะครับคุณจอยมีความสุขมากๆ
คือเขาชื่อว่าจอยซีเซราเซอร์ซ่า
เอฟเก่ง
เอฟเร็วนะถือว่าเอฟเป็น คนเอฟเร็วมาก
Happy Birthday นะครับคุณจอย
เร็วมากเลยอ่ะ
อ่ะพี่บุ๋ม
ใครนะ
คุณจอยบอกให้ happy birthday หน่อย
มีความสุขมากๆ
โอ้ทำไมอ้วนเธอไม่ถ่ายเธอถ่าย
เอาเลย
คุณจอยเร็วๆ
รูปให้อ้วนหมดเลยว่ะ
อืม ขอให้ ชีวิตลุล่วงผ่านพ้นไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะแล้วก็ขอให้
แกดูฉันถ่ายรูปให้แกนะแล้วแกดูฉันถ่ายรูปให้ฉัน ไม่ได้เลยเดี๋ยวดูฉันถ่ายรูปให้แกนะอ่ะเดี๋ยวเธอ
มีความสุขขึ้นในทุกวันใน สิ่งที่เราเป็น
ถ่ายรูป
พูดชื่อเขาได้สิ
รูปคู่ไปไหน
จอย
เธอถ่ายรูปคู่ยังไงให้มันอ้วน
พี่พีทไหวไหมคะไม่ไหวค่ะถือไม้เท้าแล้ว
อยู่ไม้เท้าแล้ว
แปลก
คันหัว จันทร์อังคารคู่กันเลยค่ะใช่
เตรียมถ่าย
เขาบอกว่าอังคารกับอังคารติดกันช่ำเลขอะไรเมื่อกี้พี่บุ๋มเลขอะไร
ยี่แปด ต้องหันกันส่งให้
ๆเฮ้ยเธอเซียมซีเหรอ
อืม ดีอยู่
ดีปะ ไม่กล้าเซียมอ่ะกลัวหรือลองไหม
ดี ไงไงอันเดียวได้เลย
นี่ยกช้าง
อ๋อหงายความใช่ไหม
ไงความ
อ๋อหนูสามรอบหนูรอบที่สาม
นิ้วก้อยนิ้วก้อย นิ้วก้อย
ไม่บอกกันเจม
เนี่ยยกเนี้ยเอานิ้วก้อยเอาสอง
นิ้วก้อย จะรู้
หรอเลยเหรอ
ไม่มีมุมให้เลย
เอานิ้วก้อย
กดอย่างเดียวไม่ไม่เล็งเลย
อังคารกับเสาร์ตีกันทั้งวัน
นิ้วก้อยเหรอคะ
จ้ะ นิ้วเดียวยกขึ้นไหม
นี่เธอดูฉันเล็งให้เธอดูมุกลูกต่างกันเลยดูดิโอ้โหถ่ายรูป
อย่างเงี้ยเหรอ
เชียร์นะขอบคุณค่ะ พี่พีง่วงอายุก็ง่วงค่ะ
ผู้หญิงยกด้วยนิ้วนาง
ใช่ผู้หญิงยกด้วยนิ้วนาง
นิ้วนางใช่
นิชาปลอมมากลูก
เอ้า ได้ดิ
ไม่แล้วต้องครั้งที่สองด้วยต้องขอให้ไม่ขึ้น
ขอให้ไม่ขึ้น
ถ้าครั้งแรกขึ้นแล้วครั้งที่สองต้องไม่ขึ้นเวลายกช้าง
มันถึง ได้ผล
ก็แปลว่ายังไม่ถึง
ได้
ถ้าใช่ครั้งแรกขอให้ยกขึ้นหรือไม่ขึ้นต้องบอกด้วยแล้วครั้งที่สองต้องยกนี่
ไม่ขึ้นถึงจะได้ผล
เออ ใช่
จริงๆเอารูปไปลงในกลุ่มได้แล้วนะรูปเมื่อกี้ เดี๋ยวไปลง ฉันเดี๋ยวฉันใส่ชื่อฉันฉันใส่ชื่อก่อน เดี๋ยวจะเอารูปไปลงลงรูปก่อน
วัดใหม่ทองเสงค่ะ
เอ้ยหนักอ่ะ
แต่ว่าไอ้นี่
ก็แสดงว่าได้
ได้
เขาหนักเกิน
ได้สิ
เออ
ก็หนักเกินแปลว่าได้ไม่ขึ้น
แต่ครั้งแรกมันเบาใช่ไหม
เบาเบามาก
นิชาปลอมมากแบบว่าคิดถึงพี่กบนางฟ้าของนิชาอยากบล็อกแล้วอะ คือตอนแรกเม้นด่าไม่หยุด
ตอนนี้ ตอนนี้มีนิชากับวอนอ วอนอบ้าพี่พีชฉันตีกับวอนอทั้งทางเลย
วอนอคือใคร
วอนอเป็นเพื่อนกับนิชาแล้วตอนเนี้ย ให้อยู่แก๊งเดียวกัน
แก๊งกลับใจเหรอ
ไม่วอนอเขาชอบพี่พีชไง
แล้วทำไมเขาด่าพี่บุ๋มเหรอ
เขาไม่ได้ด่าฉันบอกว่าฉันเกือบบล็อกแล้วฉันนึกว่ามาปวด
อ
หลายรอบแล้วนะวอนอ
ืม
ชอบพิมพ์ซ้ำๆ
อ่า